สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของว่าด้วยการเซ็นสัญญาของนักร้องศิลปิน นักแสดงนะคะ พี่น้อง กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี่น้องกับสู่ผู้สู่คนนะคะ แฟนๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ทั่วโลกนะคะ พี่น้อง พร้อมกันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีกับ FC เพชรแสงตะวัน EBJ นำนะคะ พี่น้อง ไอ้เพ็ญได้เกริ่นนำเรื่องราวของการทำสัญญานะคะ แล้วก็ต้องขอหยิบยกเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือพ่อเอกแม่หน่อยนะคะ เพิ่นได้ส่งภาพนะคะ พี่น้องลงเพจของเพิ่นนะคะ ก็คือภาพที่มีทั้งพ่อแม่ทั้งอีหล่าน้อยนะคะ ได้มีการส่งภาพที่เคยได้ทำสัญญากับบอสโจนะคะ พี่น้อง นั่นก็คือมื้อแรก ก้าวแรกที่เข้ามาสู่เวที สู่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นั่นหมายความว่าพ่อแม่ พ่อเอกแม่หน่อย อีหล่าน้อย เพิ่นบ่ได้ลืมมื้อนั้น เพิ่นบ่ได้ลืมมื้อที่เพิ่นเข้ามามื้อแรกนะคะ สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้อง ได้มีการเซ็นสัญญากับบอสโจ 5 ปีนะคะ พี่น้อง พร้อมกับสัญญาใจนะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยเองนะคะ หลังจากเซ็นสัญญาแล้วก็ทำหน้าที่ของเจ้าของอย่างเต็มที่นะคะ โดยบ่รู้ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นในมื้อทางหน้า แต่อีหล่าน้อยเองก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวตนเนาะพี่น้องเนาะ พิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของทางวง ด้วยความใจฮัก ด้วยความมีใจที่จะมาสร้างผลงาน เพื่อให้คนอื่นได้ประจักษ์ในความสามารถของตัวเอง นี่คือสิ่งที่เด็กน้อยคนนี้ได้มอบให้กับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่สิ่งที่ตามมาก็คือพ่อๆ แม่ๆ FC ได้ให้โอกาสกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอย่างเต็มภาคภูมิ แล้วน้องเองก็เข้ามาด้วยความตั้งใจว่าอยากจะหางานเฮ็ด อยากจะหางานทำเพื่อซอยครอบครัวเท่านั้น แล้วก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาไกลจนป่านนี้นะคะ พี่น้อง เรียบเรียงลำดับก็คือลำดับให้ฟังนะคะ กะตามลำดับที่แอดเพ็ญเคยได้หยิบยกนะคะ และอีหล่าน้อยเองนะคะ กะได้มีกำลังใจและเคยได้เว้านะคะ ว่าจะบ่ถิ่มวง เอิ้นว่าเป็นสัญญาใจ สำหรับสัญญาจ้างคือ 5 ปีเนาะพี่น้อง ส่วนสัญญาใจอีหล่าน้อยบอกว่าสิบ่ไปไส สิอยู่กับวง สิอยู่สู้ไปกับพ่อโจ สิอยู่กับวงไปตลอด จะบ่มีทางที่จะทรยศวง นี่คือเด็กน้อยคนหนึ่งพี่น้อง อีหลาน้อยเข้ามาเมื่ออายุ 16 ปีเต็มนะคะ และตอนนี้ก็คือถือว่าอีหลาน้อยย่างมาสู่ปีที่ 2 ก็คืออายุเต็ม 18 ปี ในเร็วมื้อนี้นะคะ วันที่ 13 กรกฎาคม คืออีหลาน้อยสิอายุเต็ม 18 ปีแล้วนะคะ พร้อมกันนี้อีหลาน้อยได้นำความสำเร็จเข้าสู่องค์กรมากมายนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการได้รับรางวัลมหาชนนะคะ จากคมชัดลึกอวอร์ด รางวัลนักร้องหญิงดีเด่นจากคมชัดลึกอวอร์ด คือการโหวตของพ่อๆ แม่ๆ FC นั่นเองนะคะ และโหวตสุดท้ายก็คือลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะพี่น้อง ถือว่าติดอันดับ 1 ของประเทศไทยนะคะ พร้อมกันนี้ก็คือปล่อยเพลง เพลงอีหลาน้อยปล่อยออกมาหลากหลายนะคะ ถ้านับบ่ผิดก็ประมาณ 8 เพลงถึง 9 เพลงนะคะ พี่น้อง ประมาณนั้นนะคะ ออกมาเพลงแรกก็คือติดหนึ่งมาแรงเลยนะคะ เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ FC ชื่นชม แล้วก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกที่ประสบความสำเร็จคือหอบฝันมาหลังฮ้าน ตอนนี้ก็ยาวไปกว่า 30 ล้านวิวไปแล้วนะคะพี่น้อง แต่เพ็ญเองก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง คาดการณ์ว่าจะเดินหน้าต่อไปอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าหยัง ชาวโลกได้รับรู้เนาะพี่น้อง เพิ่นเองรู้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไผจั่งใด เพิ่นก็ต้องเสิร์ชค้นหาผลงาน แม่นบ่คะ ผลงานถึงได้ตามมา แต่ละเพลงก็คือมีผลงาน มีความ เอิ้นว่าหยัง เติมเต็มนะคะ เติมยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง จนมาถึงเพลงสุดท้ายของอีหลาน้อยก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ เพลงคำว่า บ่ได้หมายความว่าเป็นเพลงสุดท้ายนะคะพี่น้อง เป็นอีกเพลงหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้อีหลาน้อย ให้คนได้รับรู้ไปทั่วโลกก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ถึงกับสามารถติดอันดับที่ 17 ของโลกพี่น้อง ในโลกนี้เวลาเพิ่นปล่อยเพลงนะคะ ในแต่ละรอบแต่ละมื้อนะคะ เพิ่นมีการเบิ่งว่าประมาณติดอันดับอยู่ที่ 100 ลำดับของโลก อีหลาน้อยสามารถติดอันดับที่ 17 ของโลก ซึ่งเป็นเพลง เป็นหมอลำพี่น้อง เอิ้นว่าเป็นอันดับหนึ่งของวงการหมอลำก็แล้วกันนะคะพี่น้อง แอดเพ็ญก็ยังคงเว้าเสมอว่า หากว่ามีผู้ใดสามารถที่จะล้มแชมป์ คือปล่อยเพลงออกมาแล้วในวงการหมอลำนะคะพี่น้อง ถือว่าเฉพาะวงการหมอลำ ถ้าหากว่าสามารถติดอันดับที่ 16 หรือถอยมาติดอันดับที่ต่ำกว่า 17 ลงมา ถือว่าเป็นการได้รับแชมป์คนต่อไปจากวงการหมอลำก็แล้วกันนะคะ แอดเพ็ญเองยังคงอยากจะให้พ่อๆ แม่ๆ FC ยินดีกับอีหลาน้อยที่ติดอันดับหนึ่งของวงการหมอลำตอนนี้นะคะ ยังบ่ทันได้มีผู้ใดติดอันดับต้นๆคืออีหลาน้อยนะคะ ของวงการหมอลำนะคะ ตรงนี้เฮาก็ถือว่าคอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับอีหลาน้อยกันแล้วกันนะคะ พี่น้อง และก็จะยาวๆไปนะคะเพิ่งอีหลาน้อยได้เซ็นสัญญาไว้5 ปีเพิ่งเดินทางมาฮอดปีที่2นะคะ พี่น้องต่อไปก็คือปีที่3หรือเอิ่นว่าฤดูกาลที่3นั่นเองนะคะ พี่น้องหากท่านใดเป็นแฟนๆของอีหลาน้อยนะคะ อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ พี่น้องก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะพร้อมกันนี้ท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ พี่น้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจกับ เพชรแสงตะวัน ABJ เนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องท้ายคลิปนะคะอีหลาน้อยกับพ่อนะคะได้ฝากช่องให้ครับเอ็ดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณบอสโจกับอีหลาน้อย ขอบคุณ FC สู้ผู้สุคนนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชร
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ